โอ้โหามในสานักพระรูปนี้คือคนสั่งให้ดเครื่องดีวติซึ่งใช้เวลา41นาทีทุกอย่างถหดนะอเพื่อให้าที่อถามคืออยู่ไหนขําต่อก็คือคนในสานักสั่งให้เอาไม้เนเลืนไปเขาทิ้ง

Mama, tunggu dulu, Mama. Aku wah dapat wah, wah Wah, wah,